หาย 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 ติด เอาแล้ว เอาแล้ว โอ้ ปลาช่อนสองตัว สวัสดีครับ คนบ้านนอกอยู่ในเมืองนะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดอีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมาทำอาหารกินที่อยู่ในสวนของเรานี่แหละ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี วันนี้ว่าจะทำอะไรกิน กำลังหาวัตถุดิบอยู่ ที่แน่ได้กินแน่นะครับ บวบ <laughs> แต่ผมเห็นปลาช่อนตัวใหญ่เลยนะ ไม่รู้อยู่ไหนแล้วเนี่ย อยู่ในนี่แหละ ในร่องเนี่ยหลายตัวเลยนะ เห็นอยู่ แต่เมื่อกี้ตรงนี้ครับ ปลาช่อน พาตกปลาดีกว่า น้ำแห้งหมดแล้วนะครับ ตอนนี้น้ำแห้ง ในคลองในร่องที่ก็แห้งแล้ว น้ำมันก็ยังไหลไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้น้ำไหลนะครับ เดี๋ยวหาเหยื่อตกปลาดีกว่า ปลาดุกตัวใหญ่มากเลย หลุดไปแล้ว เอาใหม่ครับ เอาใหม่ เสียดาย โอ้ ต้องแอบแอบ เสียงจะดังหน่อยนะครับ เพราะว่าเขามีการก่อสร้างนะครับ แถวนี้เนาะ ถึงว่าแหละ ทั้งที่บ้านนอกนู่นในเมืองมันติดกัน มันก็เลยจะเสียงจะดังๆหน่อย เงียบเลย ไม่กินแล้ว โอ้ เหยื่อหมดนี่เอง ตกไปใหม่ครับ หาย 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 ติด เอาแล้ว เอาแล้ว ปลาดุกครับ ปลาดุก ปลาดุกตัวเบ้อเริ่มเลย อุ้ย ครับ ปลาดุก เดี๋ยวเราจะตกไปต่อเลย เหยื่อยังไม่หมดนะ แบบนี้แหละ ตกไปต่อเลย นี่ปลาดุก ปลาดุก เอาแล้ว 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 ไป มาเลย ติดกิ่งไม้ โอ้โห ปลานิลครับ ปลานิลตัวใหญ่เลย โอ้ เอาไว้ก่อน โอ้ โอ้ อุปสรรคเยอะ แป๊บ โอ้ ตัวใหญ่เลย ตัวใหญ่เลย เหยื่อหมดแล้ว ขังก่อน ขังก่อน นี่ก็ได้ปลาดุกสอง ปลานิลหนึ่ง แค่นี้ก็น่าจะพอนะครับ โอ้ ไป เดี๋ยวหากับข้าวกินที่บ้านก่อนครับ